สวัสดีครับ ผมแจ็คเดอะริปเปอร์ผู้มีกรงเล็บยาวมากกว่า 400 ล้านหลา ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะมาโผล่กันที่โบสถ์บ้านป่านะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นโบสถ์ที่มีงานแต่งงานเยอะมากเลยแต่ก็ไม่สำเร็จสักที ผมกำลังเดินไปทางทิศนี้นะ อาจจะเจอโอ้เจอคนแล้ว ดูเหมือนว่านี่คือหมอได้เลย แต่ไม่ใช่หมอปกตินะ หมอทางประสาท นี่ปล่อยหมอกพิษมรณะอะ แกกล้าบังอาจปิดไม้สตันข้างั้นเหรอ นี่พังไม้ให้เลย มันไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตดำรงชีวิตไป มาตามรอยเท้าไป มันอาจจะ ได้นำพาเราไปพบเจอกับความจริงของชีวิตซะ นี่ไงเจอแล้วนางหมอจิตเภทจิตประสาท <laughs> โดนทับไม้ นี่ <laughs> โดนสักที นี่จะหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะฉันขายาวกว่าแกต้องหลายล้านหวา นี่คิดจะพับไม้เหรอไม่ พับไม้เหรอพับไม้เหรอเอายังไงเอา ยังไงของมันเนี่ย อ่ะ นี่แกคิดจะหนีรอดเหรอนางพ่อหมอไม่ใช่ดิแม่หมอจิตศาสตร์ นี่มา ให้ฉันเลย มาให้ฉันตีเลยดีหรือใครจะมา ทำไมเมื่อกี้ไม่โดนเอ้ามันมีคนแอบปั่นเครื่องจนเสร็จแล้วนี่นะ มานี่เลยผู้ปั่นเครื่องแบบลับๆมานี่เลยนะ มา ถ้าไม่มาแล้วก็ฉันก็จะตามรอยเท้าของแกไปอ่ะวาร์ปไป ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วอะพังไม้ใส่หน้าฉันอีกแล้วเนี่ยนี่ต้องเป็นต้น ไม่โดน บอกเลยว่าไม่โดนนี่อ้าไม่มันพุ่งไป <laughs> สู้ชีวิตมากเลย ผมนี่สู้ชีวิตมากเลยไม่โดนสักทีนี่โดนแล้วหนึ่งรอบหนึ่งครั้ง แกจะหนีไปไหน อ่ะนั่นมันมีคนปั่นระเบิดอยู่นี่นะนี่แน่ ช็อกสุดขีดเลย บอกแล้วอย่ามาปั่นเครื่องระเบิดแถวนี้ไม่งั้นอาจจะตายได้มา ที่ที่แกค้นอยู่ก็คือเก้าอี้พิเศษยังไงล่ะมันคือเก้าอี้สำหรับพิเศษให้สำหรับนายโดยเฉพาะเลยนะนี่นั่งไปให้มันสบายโอ้โห นางหมอจิตเภทมันมาจะมาช่วย มันหนีฉันไปแล้วนี่เอาไม่โดนอีกแล้ว ไม่เป็นไร ถึงฉันจับแกไม่ได้ฉันก็มีอีกคนหนึ่ง มันคือคนที่มันชอบดูดวิญญาณฉันมานั่งเก้าอี้กันเถอะนะไปนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้เสร็จแล้วทีนี้ฉันก็ต้องไปตามล่าคนอื่นต่อ คนอื่นนั้นนั่นไงเห็นแล้วเงาวิญญาณ ปัดเงาไปไม่ได้ปล่อย แกคิดหรอว่าแกจะหนีพ้นได้อะแค่สองคนเนี่ยนะฉันมีต้องคนเดียวแน่เอาจะไปทางไหนจะไปทางไหนเอาจะไปทางไหนเอาพังไหมเอา แล้วจะกดมาทำไมเนี่ยเอา เนิบเลย มานางหมอจิตเภท มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปนั่งนะนั่งตรงนี้แหละให้มันสบายสบาย นั่นแหละ กดผิดปุ่มใช่ไหมถ้างั้นก็ไปเลยไปแล้วอ่ะ มันหนีไป มันหนีไปแล้ว นั่นมันนางน้ำหอมในตำนานนี่นะเธอมีน้ำหอมที่มันย้อนเวลาได้ ผมต้องรีบกำจัดเธอให้ไวแล้วไม่งั้นเธอจะต้องฉีดไล่ยุงไปทั่วแน่ๆเลยไม่งั้นผมจะฉุนเธอก่อน เธอวิ่งไปไกลแล้วเนี่ยจะมีใครไปช่วย นักจิตวิทยาไหมมีคนไปช่วยเรียบร้อยแล้วถ้างั้นผมจะต้องไปไล่คนนี้ก่อนนี่ปลดปล่อยเงาพันล่างเอา มาเอากดผิดละสิกดผิดละสิหนีแทบไม่ทันเลยตั้งตัวแทบไม่ทันเลยละสิ เอ๊ะ ฉันเห็นอยู่นะ ว่ามันมีคนมาปั่นเครื่องตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะใครที่มาปั่นเครื่องตรงนั้นอ่ะเครื่องนั้นมันใกล้เสร็จแล้ว อ๋อ นี่แกอีกแล้วใช่ไหม ไม่สั่งไม่เชื่อไม่ฟังนี่ ตายไปซะ ล้มระเนระนาดกระลากกระลอง มาไปนั่งเก้าอี้กันเถอะนะก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปมากกว่านี้เพราะว่าฉันน่ะจะเริ่มทำพิธีกรรมทางศาสนาแล้วนะสิ มา ออกมาเต้นนะ เอ๊ะ ตรงนั้นเหมือนมันจะมีเครื่องอยู่นะ อ้าวมันปั่นเสร็จไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือเครื่องเดียวแล้ว ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะกำจัดคนได้หมดหรือเปล่านะเนี่ย ผมว่าต้องรอดูกันไป ดูเหมือนว่านักสำรวจแรกก็จะบินละ ดังนั้นผมก็ไม่ต้องเฝ้าเขาก็ได้แต่ว่าที่เป็นห่วงก็คือยายสองตัวนั้นยายสองคู่รักนั้นผู้ป่วยและจากจิตวิทยานั่นไงปล่อยเงาผีไปเอาไม่เดิน มานี่เลยผู้ป่วยถูกช่วยไปแล้วว้า เอาติดติดปึ๊ก มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เลย เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม นี่แกจะหนีไปไหนแกหนีไปไหนไม่พ้นหรอกนะเอาขึ้นหน้าต่างหน่อยหน้าต่างนี่มันดีตรงไหนนี่ ไม่ยอมหลบ หมอกฉันก็จะพันตัวแกให้มันเหมือนกับน้องหมาในกองฟืนไงอ่ะปึ๊บ ไม่ได้มันไปไวเกิน ไอ้นี่มันเก่งที่สุดในด่านเลยไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเอามันอ้อมฉันอีกโอ๊ยโอ๊ย ยายหมอนี่มัน นี่ปึก มานั่งเก้าอี้กันเถอะนะไป ไปนั่งเก้าอี้ มาดูซิว่าจะมีใครมาช่วยแกไหมเนี่ย เอ๊ะฉันเหมือนได้ยินเสียงสักอย่างหนึ่งนะ เสียงอะไรวะ อะไรเนี่ย จะมีคนมาช่วยแกไหมวัดดวงแล้วนะ โอ้นี่มันแฟนแกมาช่วยนี่ปัดตกเงาวิญญาณอ้าวนี่ อีกรอบนึง แกคิดหรอว่าแกจะช่วยคนนี้ได้สำเร็จอะมันบินไปแล้วคู่รักของแกบินไปแล้วมันก็เหมือนกับชีวิตแกนั่นแหละที่มันบินละล่อนละวอนละวายเพราะว่าชีวิตแกมันขาดคู่รักยังไงล่ะมานั่งให้มันอิ่มอกอิ่มใจนะให้มันสบายสบายสบายหลังแล้วก็ ว้าไป มีใครกำลังเปิดประตูอยู่บ้างอ๋อน้ำหอมในตำนานนี่เองนะ ว่าสวัสดีจ้า ถึงเวลาของเธอแล้วสินะมาคนสุดท้ายเลย โอ้ยแอบปั่นรหัสอยู่ว่าอยู่เบื้องหลังโอ้ นี่แกจะไม่ให้ฉันจับไปนั่งเลยใช่ไหมนี่ฉันจับผีอยู่แน่ๆเลย